สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Japanese by อิ๋วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อิ๋วจะมาสอนเรื่องง่ายๆ เกี่ยวกับการใช้คำว่า อันนี้ อันนั้น อันโน้น ในภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า โคเร โซเร อาเร โคเร แปลว่า อันนี้ ก็คือสิ่งที่อยู่ อาจจะอยู่ในมือ หรืออยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ ส่วนโซเร เห็นไหมคะ เห็นหนังสือด้านหลังไหม โซเร ก็คืออันนั้น ก็คือจะไกลออกไป ไกลจากตัวผู้พูด ส่วนอาเร คือไกลมากๆเลยอยู่ตรงโน้นน่ะ อันนั้นคืออาเร ทีนี้เรามาลองยกตัวอย่างกันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น โคเรวะฮงเดส โคเรวะฮงเดส นี่คือหนังสือ คือมันอยู่ใกล้เรามากๆเลย สิ่งที่อยู่ใกล้เรามากๆ เราจะใช้คำว่าโคเร ต่อไปนะคะ โซเร จะเห็นว่ามีหนังสืออยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ เราจะพูดว่า โซเรวะฮงเดส โซเรวะฮงเดส คืออันนั้นคือหนังสือ และสุดท้ายเลยคืออาเร สมมุติว่าหนังสือนี่อยู่ไกลมากเลย เราก็จะบอกว่า อาเรวะฮงเดส อาเรวะฮงเดส ก็คือตรงโน้นอ่ะ อันโน้นอ่ะ คือหนังสือ โคเรเนี่ย ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคได้เลยนะคะ แล้วตามด้วยวะคำเชื่อมที่อิ๋วเคยสอนไปว่าเป็นอยู่คือเนาะ โคเรวะฮงเดส หรือ โคเรวะคาบังเดส ในกรณีที่เราจะบอกว่าอันนี้คืออะไร เอาคำว่าโคเร ตามด้วยวะ แล้วตามด้วยสิ่งของที่เราจะพูด ปิดท้ายประโยคด้วย des นี่คือตัวอย่างรูปประโยคนะคะ จะเห็นได้ว่าเราจะใช้โคเรโซเรอาเรต้นประโยค เพื่อที่จะบอกว่าเป็นอันนี้อันนั้นหรืออันโน้น จากนั้นตามด้วยวะ แล้วตามด้วยคำนาม คนสัตว์สิ่งของ แล้วปิดท้ายรูปประโยคด้วยเดสค่ะ ต่อมานะคะ เป็นคำที่ใกล้เคียงกับโคเรโซเรอาเรนั่นก็คือคำว่าโคโนโซโนอาโนต่างกันยังไง โคเรเนี่ยเขาจะมีความเป็นประธาน สามารถเชื่อมด้วยตัวเชื่อมวะ แล้วต่อด้วยประโยครองวลีรองได้เลย แต่ในขณะที่โคโนโซโนอาโนะเนี่ยความหมายเหมือนกันนะคะ คือนี้นั้นโน้นเหมือนกัน แต่ว่าเขาทำหน้าที่ขยายคำนาม โคโนะไม่สามารถตามด้วยวะได้เลยนะ เราจะต้องมีสิ่งที่ตามมา ยกตัวอย่างนะคะโคโนฮิโตะว่าเอเงียวเดสกะคนนี้ใช่เซลล์หรือเปล่าคะ เห็นไหมคะโคโนฮิโตะพอมีโคโนะแล้วมีฮิโตะที่เป็นคำนามตามเลย ก็คือคนนี้เนี่ย คนนี้ใช่เซลล์ไหม แล้วสมมตินะคะโซโนฮิโตะว่า engineer ですかคนตรงนั้นน่ะใช่ engineer หรือเปล่า เห็นไหมคะ มีโซโนะแล้วต้องมีฮิโตะ อันนี้ใช้ขยายกับอะไรก็ได้ ตัวอย่างต่อมานะคะ เช่นโคโนฮงวะนิฮงโกโนฮงเดสโคโนฮงวะนิฮงโกโนฮงเดสหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นโซโนฮงวะนิฮงโกโนฮงเดสหนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือภาษาญี่ปุ่นและในกรณีที่อยู่ไกลมากๆเลยนะคะ เราก็จะพูดคำว่าอาโนฮงวะนิฮงโกโนฮงเดสก็หวังว่าจะเข้าใจการใช้ระหว่างโคเรโซเรอาเรและโคโนโซโนอาโนกรณีคำถามนะคะสำหรับโคเรเนี่ยน่าจะได้ยินบ่อย นั่นคือคำว่าโคเรวะนันเดสกะโคเรวะนันเดสกะนี่คืออะไรคะ แต่ในส่วนของโคโนะเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคำถามเหมือนเชิงให้เลือกมากกว่า กรณีที่เขาเป็น engineer นะคะ สมมุติเราก็บอกว่า กรณีที่คนนั้นเนี่ยยืนอยู่ไกลจากเรา เราก็จะตอบว่าโซโนฮิโตะว่า engineer ですคนนั้นเป็น engineer ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพูดอันนี้อันนั้นอันโน้นง่ายๆ ในกรณีที่สมมุติว่าเขาถามแล้วเขาถามหาอะไรสักอย่างแล้วเราอยากจะบอกแต่ว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร เราพูดเลยว่าโคเรแล้วก็หยิบมาแล้วแบบโคเรโคเรเดสอันนี้อันนี้ค่ะ หรือโซเรโซเรเดสอันนั้นค่ะ อันนั้น อันนั้นอาเรเดสอันโน้นค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ง่ายไหมคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย